กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่พี่น้องเทศบาลตำบลบวกค้าง ที่ฮักและก็เคารพทุกทุกท่านนะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบวกค้างนิว ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับวันพุธนะเจ้า ซึ่งเราจะมีการกระจายเสียงผ่านทาง Facebook Live และเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า โดยจะมีการออกอากาศทุกวันพุธและก็วันศุกร์ในเวลาประมาณ สี่โมงเกิงเป็นต้นไป สำหรับในวันนี้เจ้าปากับข้าเจ้า นางสาววรภาพินโยจิต นักประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลบวกค้าง วันนี้ก็ได้รับหน้าที่นะเจ้าเป็นผู้ดำเนินรายการ มีการอู้ถึงข่าวสารต่างๆนะเจ้าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลบวกค้างเจ้า ข่าวแรกของเฮาในวันนี้เจ้า ก็เป็นข่าวที่คนไทยนะเจ้า ทั่วประเทศไทยต่างก็ร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สำนักพระราชวังได้มีการเผยแพร่ประกาศ ข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งได้มีการสวรรคต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยความเศร้าโศก อาดูยังหาที่สุดมิได้ของประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ต่างได้ร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์สิริพระชนพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี โดยได้มีการประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง และได้ให้มีการไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปีนับแต่วันสวรรคต ซึ่งพระองค์ถือว่าเป็นศูนย์รวมแห่งความรัก ความศรัทธา และเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละ เพื่อชาติ ศาสนาและประชาชนชาวไทย ทั้งนี้ทางเทศบาลตำบลบวกค้างก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พร้อมกันร่วมกันแต่งกายไว้ทุกข์เพื่อถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่าน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ซึ่งในส่วนของ ข่าวนะเจ้าการสวรรคตนะเจ้าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงทำให้ได้มีการนะเจ้าไว้ทุกข์ จำนวนหนึ่งปีทั่วประเทศไทยทั้งนี้เจ้าเลยทำให้นะเจ้าการจัดกิจกรรมบางอย่างบอกว่าจะเป็นในพื้นที่ต่างๆนั้นจะต้องมีการชะลอหรือว่ามีการงดหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของการจัดงาน ซึ่งในส่วนของเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้าตามกำหนดหมายเดิมเราจะมีการจัดงานลอยกระทงของตำบลบวกค้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางนี้เจ้าทางเทศบาลก็ขอประกาศงดการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะเจ้าแล้วก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ก็ ร่วมนะเจ้าในเรื่องของการลอยกระทงตามประเพณีของเฮา นะเจ้าอย่างเช่นการฟังเทศน์ฟังธรรมการลอยกระทงตี้ลำน้ำนะเจ้าในส่วนของงานมหรสพหรือว่าการที่แสดงออกด้วยความคื้นเครงนั้นนะเจ้าทางนี้ทางเทศบาลก็คงจะต้องของดกิจกรรมดังกล่าวไปก่อนนะเจ้าเอาไว้ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปเฮาก็ ค่อยว่ากันแหมครั้งหนึ่งนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งทุกๆท่านนะเจ้าว่า งานลอยกระทงของตำบลบวกค้างนะเจ้าปีนี้เฮาจะขออนุญาตงดกิจกรรมเพื่อเป็นการถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเจ้า ข่าวที่สามนะเจ้าก็เป็นข่าวในส่วนของภารกิจนะเจ้าการปฏิบัติหน้าที่ของทางเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ในช่วงนี้เจ้าทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้นนะเจ้าได้มีการประสานขอรถดูดโคลนนะเจ้าจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยมีท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และมีท่านสจ.ปรูนนะเจ้าในการที่ประสานงานในเรื่องของการนำรถดูดโคลนมาในพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้าซึ่งในส่วนของอบจ.นะเจ้าเปิ้นก็ได้มีกำหนดการเจ้าที่จะลงพื้นที่ของเฮาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะเจ้ารถดูดโคลนพร้อมกับเจ้าหน้าที่และได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบวกค้างก็จะได้มีการลงพื้นที่นะเจ้าไปดูดโคลนนะเจ้าที่บริเวณหมู่ที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะเจ้าลงพื้นที่ไปหมู่ที่สอง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม วันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกาะเสลียมนะเจ้าติดในพื้นที่ของเกาะเสลียมเลย ส่วนวันที่ สามสิบ ตุลาคมจะไปที่บ้านจ้างเปียนนะเจ้าแล้วก็จะไปตรงหมู่ที่เก้าบ้านร้องกองเข้าตย และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเจ้าจะไปที่บ้านโป่งหมู่ที่สิบเอ็ดนะเจ้าในส่วนนี้เจ้าเส้นทางและก็ระยะเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์หน้างานนะเจ้าโดยทั้งนี้เจ้าท่านนายกเกษรินมูลรังสีนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้าได้ลงพื้นที่พร้อมกับทีมงานไปให้กำลังใจและติดตามการปฏิบัติหน้าที่ในการดูดโคลนนะเจ้าในพื้นที่ของตำบลบวกค้างทั้งนี้ทางเทศบาลต้องขอขอบพระคุณไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มีการสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้นะเจ้าทั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณไปยังท่านสจปูนท่านสจณัฐกฤตราพ่วงตรงนะเจ้าท่านสจในพื้นที่เขตอำเภอสักกำแพงที่ได้ประสานงานนะเจ้าในการขอรถดูดโคลนในครั้งนี้ในส่วนของรถดูดโคลนนะเจ้าเป็นรถที่ทางอบจ.เปิ้นได้มีการ สนับสนุนให้มาดูดโคลนและสิ่งปฏิกูลที่ตกค้างในท่อระบายน้ำนะเจ้าหรือว่าบ่อพักต่างๆซึ่งมันจะไปกีดขวางในส่วนของทางน้ำไหลทำให้น้ำนะเจ้าท่วมบริเวณพื้นที่ดังกล่าวดังนั้นนะเจ้าเทศบาลเฮาก็เลยอยากจะพัฒนาในส่วนของตำบลบวกค้างเมื่อเกิดปัญหาน้ำท่วมเลยได้มีการประสานขอรถดูดโคลนจากอบจ.นะเจ้าซึ่งทั้งนี้ก็คงจะต้องขอสุมาอภัยในส่วนของความ อ่าบ่สะดวกนะเจ้าในการสัญจรผ่านไปผ่านมาเพราะรถดูดโคลนนั้นถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่เจ้าเวลาไปจอดที่ไหนก็อาจจะทำให้ไปขวางกีดทางจราจรทำให้การจราจรเดินทางอาจจะบ่ค่อยได้รับความสะดวกทางเทศบาลก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ตัวนะเจ้ารวมไปถึงเจ้าช่วงนี้นะเจ้าผู้ที่สัญจรผ่านถนนสายหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดช่วงแยกเฮือนไอ้บาวจนถึงแยกต้นดูนะเจ้าขณะนี้ไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะได้เกิดชำรุดนะเจ้าเลยทำให้ไฟมันดับแล้วก็ถนนมืดนะเจ้าทางเทศบาลได้มีการแจ้งกรมทางหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ซึ่งในขณะนี้ทางกรมทางหลวงเปิ้นก่ออยู่ในขั้นตอนของการจะซื้อจะจ้างอุปกรณ์เพื่อที่จะได้มาซ่อมแซมนะเจ้ายังได้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านตีใจรถใจถนนบริเวณดังกล่าวตั้งแต่แยกเฮือนไอ้บาวจนถึงแยกต้นดูนะเจ้าฮือระมัดระวังในการขับขี่ยามค่ำคืนตยเพราะว่ามันอาจจะมืดไปช่วงหนึ่งนะเจ้ายังได้ก็ขออภัยในความบ่สะดวกมาณโอกาสนี้หากเปิ้นซ่อมเสร็จบ่ใดทางเทศบาลจะได้มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้าได้รับฟังกันแห่งครั้งหนึ่งนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวลงพื้นที่เหมือนกันนะเจ้าในส่วนของกองสาธารณสุขและก็กองคลังนะเจ้าในการออกบริการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอยที่ค้างจ่ายในปีหกเจ็ดและก็หกแปดเจ้า นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้าท่านนายกเกษรินมูลลังสีได้มีนโยบายให้กองคลังได้ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่สิบสามหมู่บ้านในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการชำระค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอยที่ค้างจ่ายนะเจ้าโดยที่ท่านบ่ต้องเดินทางมาที่เทศบาล โดยที่ไข่ที่ค้างจ่ายปีหกเจ็ดและก็ปีหกแปดท่านสามารถไปที่ จุดนะเจ้าที่เฮาได้กำหนดไว้นะเจ้าฮือไปที่หั่นเลยไปจ่ายที่หั่นได้เลยโดยที่บ่ต้องเดินมาที่เทศบาลนะเจ้าทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบริการเชิงรุกเพื่อให้ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องมีความสะดวกในการชำระค่าธรรมเนียมนะเจ้าพร้อมกันนี้เจ้าทีมงานจัดเก็บรายได้ของกองคลังได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพร้อมถึงรวมถึงนะเจ้าภาษีป้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกเจ้าแก่พ่อแม่พี่น้องที่บางเตื้อนะเจ้าเปิ้นบ่สะดวกเดินทางมาเนาะทางเจ้าหน้าที่ของเฮาเลยลงพื้นที่เชิงรุกนะเจ้าไปรับบริการถึงหน้าบ้านของท่านเลยโดยตารางการออกบริการนะเจ้าเฮาเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคม เฮาไปที่บ้านบวกค้างหมู่หนึ่งหมู่สองนะเจ้าวันนี้เจ้ายี่สิบเก้าตุลาคมตอนเช้าเฮาไปที่บ้านต้นดูหมู่สามแล้วก็ตอนบ่ายจะไปที่ บ้านประตานหมู่สี่นะเจ้าแล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่สามสิบเวลาเก้าโมงเกิงเจ้าที่บ้านอาศาลากลางบ้านบ้านแม่แตหมู่ที่ห้าบ่ายสองโมงที่วัดเกาะสะเลียมหมู่ที่แปดนะเจ้าในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม เก้าโมงเกิงจะไปที่วัดร้อยพร้อมหมู่ที่หก ตอนบ่ายสองโมงจะไปที่วัดย่าปายหมู่ที่เจ็ดนะเจ้าในส่วนของวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนเก้าโมงเกิงจะไปที่ศาลากลางบ้านบ้านหนองเนียงหมู่ที่สิบสามบ่ายสองโมงไปที่วัดบ้านโป่งหมู่ที่สิบเอ็ดเจ้าแล้วก็ในส่วนของวันอังคารที่สี่พฤศจิกายน แปดโมงเกิงจะไปที่โรงเรียนบ้านช่างเพี้ยนหมู่ที่สิบ บ่ายสองโมงจะไปที่อารามร้องกองเข้านะเจ้าหมู่ที่สิบสอง แล้วก็ในส่วนวันพฤหัสที่หกพฤศจิกายน เก้าโมงเกิงจะไปที่วัดร้องกองเข้าหมู่ที่เก้านะเจ้าอ๋อสุมาภัยเตเจ้า ในวัน พฤหัสบดีที่หกพฤศจิกายนเราจะใช้ศูนย์กลางที่เทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้าในการรับค่าธรรมเนียมของบ้านร้องกองเข้าหมู่ที่เก้านะเจ้าอย่างใดก่อหากท่านไหนที่มีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าตักเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ หรือว่าตักเข้ามาในเพจของเทศบาลได้เลยนะเจ้า พร้อมกันนี้เจ้าช่วงนี้เทศบาลเฮาก็จะมีการลงพื้นที่นะเจ้าไปเก็บข้อมูลหลายอย่างเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าข้อมูลเกี่ยวกับในพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านซึ่งทางสสสนะเจ้าหรือว่าสำนักกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพของเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้าเฮาได้ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลรีแคปและก็เทคแนปนะเจ้าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในหมู่บ้านว่าจะเป็นครัวเรือนนะเจ้ากลุ่มอาชีพวัฒนธรรมประเพณีสถานที่สำคัญต่างๆนะเจ้าซึ่งทั้งนี้นะเจ้าเราจะได้เก็บข้อมูลรวบรวมนะเจ้านำไปประกอบการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลบวกค้างต่อไปนะเจ้าโดยเราจะมีการลงพื้นที่นะเจ้าแล้วก็จะแจ้งให้ป้อหลวงบ้านนะเจ้าได้มีการประกาศเนาะให้จนจวนเจ้าบ้านหรือว่าคณะกรรมการหมู่บ้านมาให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ของเฮานะเจ้าเพื่อที่จะได้รวบรวมข้อมูลว่าจะเป็นด้านสุขภาพนะเจ้าด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมระดับครัวเรือนนำมาเก็บข้อมูลไว้นะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการใช้นะเจ้าเงิน ของอ่าคนละครึ่งพลัสนะเจ้าซึ่งวันนี้เจ้าสิบเก้าตุลาคมถือว่าเป็นวันแรกนะเจ้าสำหรับการเริ่มใช้เงินคนละครึ่งพลัสนะเจ้าซึ่งตอนนี้นะเจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่อ่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะเจ้าแล้วก็ทางแอปเป่าตังได้มีการนะเจ้าแจ้งว่าเฮาได้ผ่านและมียอดตั๋วเงินปรากฏขึ้นแสดงว่าท่านผ่านนะเจ้าแต่ถ้าใครที่บ่ผ่านนะเจ้าลองไปติดต่อหรือว่าสอบถามในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ดูนะเจ้าในส่วนของนะเจ้าการใช้สตังคนละครึ่งพัดนั้นนะเจ้ารัฐบาลเปิ้นได้กำหนดไว้นะเจ้าว่าเปิ้นจะให้เฮาใช้ อ่าวันละสองร้อยบาทต่อคนต่อวันนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เงินของเฮาสองร้อยบาทแล้วก็เงินของรัฐบาลแถมสองร้อยบาทนะเจ้าซึ่งหากสมมุติว่าไข่ที่เปิดใจตังแล้วปรากฏว่าวันนี้ท่านใจบัดเสี่ยงนะเจ้าบ่ต้องห่วงนะเจ้าสตังของท่านยังจะทบไปเปลี่ยนวันหน้าต่อนะเจ้าซึ่งหากไข่ที่ยังบ่ได้เริ่มใจนะเจ้าก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเปิ้นมีระยะเวลานะเจ้าซึ่งก่อนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ท่านจะต้องเริ่มใจ หากสมมุติว่าท่านบ่ใจ๊นะเจ้า ระบบจะยกเลิกเลย ถือว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะใจ๊คนละครึ่งนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเปิดใจ๊ก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะเจ้า ในส่วนของระยะเวลาการใจ๊สตังค์นะเจ้า เปิ้นจะฮื้อใจ๊ตอนหกโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเมื่อคืน โดยการจ่ายผ่าน G Wallet นะเจ้า ในส่วนของสินค้าบริการที่เข้าร่วม ก็จะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป บริการนวดสปาทำเล็บทำผม บริการขนส่งสาธารณะนะเจ้า แต่ในส่วนของ อ่าสินค้าที่เปิ้นห้ามนะจะห้ามใจ๊ก็คือหมู่หวยนะเจ้าสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด และบริการรูปแบบอื่นๆนะเจ้าที่เป็นการชำระค่าสินสินค้านะเจ้า หรือว่าเป็นการบริการล่วงหน้า อันนี้เปิ้นจะบ่ฮื้อใจ๊นะเจ้า วิธีการใจ๊เจ้า วิธีการใจ๊ก็ง่ายๆเลย เพียงท่านนะเจ้าเปิดเข้าไปที่แอปเป๋าตัง จากนั้นกดเข้าไปนะเจ้าที่คนละครึ่ง plus นะเจ้า พอกดเข้าไปปุ๊บนะเจ้า ก็จะปรากฏหน้าจอที่เป็นยอดสตังค์ขึ้นให้เฮา ซึ่งก็จะขึ้นว่าสตังค์สองร้อยบาทนะเจ้า เวลาท่านจะจ่าย ท่านก็กดเข้าไปที่สแกน คิว อาร์ Code นะเจ้า ที่อยู่ตรงปืนของสตังค์สองร้อยบาท จากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ของร้านนะเจ้า แล้วก็กดชำระสตังค์ได้เลยนะเจ้า เป็นวิธีง่ายๆเนาะนะเจ้า ในการใช้ แต่ก็ต้องแจ้งเตือนในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เป็นร้านค้าตัวเองนะเจ้าว่า หากร้านค้าหรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพัด มีการขายสิทธิ์ มีการมาซื้อของแต๊นะเจ้า อย่างเช่น ท่านอาจจะไปสแกนละไว้ที่ร้านเพื่อเอาเงินสด อย่างเช่นท่านได้เงินสองร้อยบาทเนี่ย ท่านอาจจะตังแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ แหมห้าสิบบาทเอาปั่นร้านเปิ้นไปเองนะเจ้า หากสมมุติว่า มีการแจ้งเบาะแสหรือว่าการยับได้ ท่านจะโดนยึดสิทธิ์ แหมบปอท่านจะโดนจำคุกนะเจ้า สามปี ปรับสตังค์แหม หกหมื่น บาทนะเจ้า โดยจะโดนตึงร้านค้าและก็ผู้ที่ได้สิทธิ์นะเจ้า เพราะฉะนั้น จะไปโกงนะเจ้าเนาะ <laughs> คือทำตามอ่าสิทธิ์และก็วิธีการที่เปิ้นได้แจ้งไว้นะเจ้า หากบ่อั้นเนี่ย ท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้นะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวในส่วนของการลงทะเบียนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเจ้า ซึ่งตอนนี้นะเจ้าเปิ้นจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะเจ้า รอบใหม่ของรายใหม่ที่บ่เคยลงทะเบียนเลย โดยจะมีการลงทะเบียนในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่จะเป็นวันที่ตะใดนะเจ้าเปิ้นยังบ่แจ้งมาเตื้อ ในส่วนของคุณสมบัตินะเจ้า ของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรายใหม่นั้น ท่านจะต้องเป็นคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รายได้บ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือนนะเจ้าบ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี มีทรัพย์สิน เงินฝากสลากพันธบัตรบ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน บ่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนด และก็ต้องมามีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมบ่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้าน มีวงเงินกู้ซื้อรถนะเจ้า ยานพาหนะรวมแล้วบ่เกินหนึ่งล้านเจ้า ในส่วนของรายเก่านั้นบ่ต้องลงทะเบียนใหม่เจ้า เปิ้นจะมีการรีเช็คข้อมูลของท่าน ไปทบทวน ไปดูหลักเกณฑ์นะเจ้าว่าท่านคงจะได้อยู่ก่อนหรือว่าต้องโดนตัดสิทธิ์นะเจ้า อันนี้รายเก่าก็ให้รอเนาะนะเจ้ารอไว้ก่อน ส่วนรายใหม่ก็ให้ยื่นลงทะเบียนนะเจ้า ซึ่งจะเปิดในวันไหนอย่างใดนะเจ้าเนาะ เปิ้นก็จะแจ้งให้ทราบแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า ข่าวสุดท้ายในวันนี้เจ้าเป็นข่าวงานบุญเจ้า ที่ทางวัดร้อยพร้อมนะเจ้าเปิ้นได้ขอประชาสัมพันธ์มานะเจ้า วัดร้อยพร้อมนะเจ้าขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้า ร่วมทำบุญตักบาตรวันเป็งปุดนะเจ้า ในวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า กำหนดการเจ้าเวลา สิบเอ็ดโมง เมื่อคืนนะเจ้า หรือว่า ยี่สิบสามนาฬิกาจะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเวลาเที่ยงตรงนะเจ้า จะมีการตักบาตรพระอุปคุตวันเป็งปุดนะเจ้า โดยทั้งนี้เจ้าในส่วนของการตักบาตรเป็งปุดนั้น เป็นการทำในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำทุกวันพุธนะเจ้า ตามความเชื่อของชาวล้านนานะเจ้าว่าเป็นวันแห่งสิริมงคล การตักบาตรในวันนี้นะเจ้าจะได้อานิสงส์แรง เสริมบุญ เสริมบารมี และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะเจ้า อย่างใดก็ขอเชิญชวนทุกๆท่าน เวลา สิบเอ็ดโมงเมื่อคืนนะเจ้า วันอังคารที่สี่นะเจ้า ก็จะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และก็ส่วนเวลาเที่ยงคืนเจ้าของวันที่สี่ ซึ่งก็กำลังจะก้าวเป็นวันที่ห้าวันพุธนะเจ้า เปิ้นจะมีการตักบาตรพระอุปคุตเป็งปุดนะเจ้า ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านแต่งกายสุภาพ นำข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าเครื่องไทยธรรม มาร่วมทำบุญตักบาตรนะเจ้า เพื่อร่วมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเก่า และก็ครอบครัวนะเจ้า ยังไงก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้สำหรับทุกๆท่านตัวเน้อเจ้า ก่อนจากกันไปในวันนี้เจ้า ขออนุญาตฝากในส่วนของช่องทางการติดตามนะเจ้าสื่อต่างๆของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า เทศบาลของเฮานะเจ้ามีสื่อประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทางติกัน ที่จะให้ทุกท่านได้ติดตามข่าวสารกิจกรรมและผลงานของเทศบาลเจ้า บ่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ทาง Facebook นะเจ้า ทาง TikTok ทาง YouTube ทาง ไลน์ โอ เอ นะเจ้า ท่านสามารถที่จะเข้าไปค้นที่ Google แล้วก็พิมพ์เข้าไปคำว่าเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า หรือว่าเข้าไปที่หน้าเทศบาลตำบลบวกค้าง จะมี คิว อาร์ Code ปรากฏอยู่ ท่านสามารถที่จะเข้าไปนะเจ้าเป็นเพื่อนไปติดตามเพื่อที่จะได้รับฟังข่าวสารต่างๆ เช่นเดียวกันในวันนี้เจ้า ที่มีการไลฟ์สดนั้นท่านก็สามารถดูย้อนหลังได้นะเจ้าที่ช่องบวกค้าง Channel ได้เลยเจ้า สำหรับวันนี้เจ้าหมดเวลาลงแล้วนะเจ้า ต้องขอสุมาอภัย หากเสียงไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องตังใดนะเจ้า หากพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ฮับฟังเสียงหรือเสียงบ่ชัด เสียงดังเสียงเบาอย่างใด สามารถเอิ้นบอกได้นะเจ้า ตี้เพจของเทศบาลตำบลบวกค้างเลยนะเจ้า แล้วก็วันนี้เจ้าขออนุญาตลาไปก่อน โชคดีมีความสุข สวัสดีเจ้า